นะไปเมาส์ข้างกองกันหน่อยดีกว่านะฮะวันนี้เรามีการเสิร์ฟความสนุกให้กับแฟนๆเจ็ดสีอีกแล้วนะครับล่าสุดนะฮะฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงละคร2เรื่องเลยครับเรื่องนี้อยากดูมาก
ค่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ
บ้านทรายทอง
โอ้จริงๆ
โอ้อันเนี้ย
ต้องรอดูเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคู่ปรับฉบับหัวใจครับก็ถือว่าเป็นการรวมพระนางเอาไว้มากมายเลยนะอ่ะไปติดตามบรรยากาศกันนะครับว่าเมาส์ข้างอัก
ก็ว่าจะไม่หัวเราะมาเคาะ
เมาข้างกอง
ฟอร์มดีมาตลอดเลย
ก็ขำงูอ่ะพระเจ้าเล่นอยู่กับเมาข้างกองวันนี้เป็นไง
เนี่ยชอบทำเพื่อนแกะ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 
ไปดูเลย
คือเขาลุ้นเราแกกนะเราต้องสมาธิดีๆเขาลุ้นเราแกก
เชิญชมครับเมาท์ข้างกองครับ
แล้วก็ไม่มีใครเข้าข้างหัวเราะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานบวงสรวงละครนะคะ ซึ่งเป็นละคร2เรื่องด้วยกันค่ะ รับรองว่าแซ่บทั้ง2เรื่องเลยนะคะ2เรื่องนี้นะคะก็มีเรื่องบ้านทรายทองค่ะ แล้วก็คู่ปรับฉบับหัวใจค่ะ และสำหรับแนทนะคะ แต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะแนทรับบทเป็นหญิงเล็กค่ะ ในเรื่องบ้านทรายทองนะคะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะแนทจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเจอกับพี่หญิงใหญ่ในละครเรื่องบ้านทรายทองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่หญิงใหญ่แล้วค่ะ พี่นุชบาของเรานั่นเองนะคะพี่นุชคะเรื่องนี้
ค่ะ
character เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้เหรอคะชุดที่เห็นนี้มันคือภาพลวงตานะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วหญิงใหญ่จะเป็นคนที่แบบประชดชีวิตอ่ะคือไม่แต่งเนื้อแต่งตัวจะเป็นคนที่คอยเบรกหญิงเล็กกับหม่อมแม่ตัวแสบเนี่ยแหละเวลาที่เขาคิดแผนการร้ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เกรงเลยค่ะได้เล่นกับพี่นุชต้องบอกว่า
เขาเดินมาบอกด้วยอ่ะ
ใช่พี่นุชสวยมาก
บอกเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปต้องเข้าฉากกับพี่นุชเนี่ยแนทหายใจแบบตื่นเต้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามช่วยกันนะคะเพราะว่าในฉากที่เวลาเราเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องประคับประคองกันไป
ก็พยายามคิดอยู่ในใจว่าอย่ากดดันตัวเองแต่ว่ามันก็จะมีบางฉากที่ว่าอุ๊ยเรารู้สึกกดดันจังเลยแล้วสำหรับตอนนี้นะคะแนทต้องขอตัวไปให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ถือว่าบรรยากาศคึกคักและเรียกว่ามีงานวัด <laughs> คนเยอะมากเพราะว่า
ใช่ฮะ
ละครเรานะคะก็มีตัวละครเยอะแล้วก็มีแต่ตัวน่าสนใจแล้วก็เก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ตัวละครเรื่องนี้60กว่าคนเยอะมากก็มันเป็นสองภาครวมกันนะฮะแล้ววันนี้อากาศเป็นใจไม่ร้อน
ตั้งแต่พจมานพินิจนันมาพจมานสว่างวงก็จะมีพัฒนาการตั้งแต่อายุ 18 จนถึงแบบท้องแล้วก็แบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสู้คนคือเข้มแข็งถูกสอนมาให้เข้มแข็งมีการศึกษาที่ดีแล้วก็ อดทน
ก็กดดันเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นบทบาทที่ผมไม่เคยรับมาก่อนถึงผมแบบจะอยู่วงการมานานแล้วก็ตามแต่บทแบบนี้แบบ ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่
ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เราก็ทำดีที่สุดในเวอร์ชันบ้านทรายทอง 2015 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมินว่าก็ไม่น้อยหน้าภาคไหนๆของบ้านทรายทองนะคะแล้วก็พวกเราก็เตรียมงานเป็นอย่างดี เรื่องนี้ก็ลงทุนเยอะด้วยนักแสดงก็เก่งด้วย แล้วพวกเราก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีค่ะ อย่างมินก็ไปเรียนเข้าบทไปทำการบ้าน แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เข้าฉากก็เต็มที่มาก
เป็นบทบาทที่ท้าทายครับก็ ตั้งใจเต็มที่ครับแล้วรวมถึงหญิงเล็กที่เป็นน้องแนทมาพลิก character ชายน้อยก็เล่นดีมากทุกคนก็คือองค์ประกอบลงตัวครับก็พยายามเต็มที่แล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าพวกเราทีมงานเนี่ยทำสุดฝีมืออยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งนางฟ้าค่ะ
แก้วใสคริสตัลนะคะ ก็เล่นเป็นเพื่อนสนิทของพจมานนะคะ
นิวนะคะก็รับบทเป็น แสงโสมนะคะ แต่เรียกสั้นๆ ดีกว่าเรียกยาวๆไม่โอเคนะคะ <laughs> เรียกว่าโสมนะคะ ก็เป็นน้องของหญิงเล็กนะคะ ก็ในเรื่องก็จะร้ายแบบแอบแบลนิดนึงค่ะ
เกี่ยวก้อยขวัญกวินธรรมรงนัทเศรษฐ์นะคะ ก็รับบทเป็นหญิงติ๋วค่ะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้หัวใจของชายกลางนั่นเองขัดขวางพจมานทุกวิธีทางค่ะ
ไม่ทราบว่าชุดนี้บ้านทรายทองตรงไหนจ๊ะ
เอ๊ะ
น้องพิมพ์
ก็ลง
วิ่งล่อเหรอครับวันนี้
ลงยุคนิดนึงค่ะ ก็เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ใส่ชุดบ้านทรายทองไปแล้วค่ะ เป็นหญิงอ้อมแล้ว แต่ว่าตอนนี้มาเป็นนาราใช่แต่ทนได้อยู่ทนได้อยู่
ทนได้ทนได้พี่ยอมเพื่อนน้องพิมพ์ <laughs> ในเรื่องรับบทเป็นท่านต้อมนะครับผมหม่อมเจ้าอเนกนพรัตน์ครับจริงๆแล้วเป็นคู่มั่นคู่หมายกับหญิงเล็กมาก่อนนะครับแล้วก็ไปตกหลุมรักพจมานแล้วก็สุดท้ายมา ได้หญิงอ้อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนหญิงพิมพ์รับบทเป็นหญิงอ้อมนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทพจมานค่ะ คือเหมือนเราเนี่ยหลงรัก ท่านต้อมมาตั้งแต่แรกๆ